บทที่ 12 ชื่อเรื่องว่า你穿得太少了你穿得太少了你 ก็คือคุณใช่ไหมคะชวนแปลว่าสวมนะสวมหรือใส่นะคะใช้กับเสื้อผ้าชวนเตอะแสดงว่าสวมใส่อย่าง太少了太少了แปลว่าน้อย น้อยไปนะคะ你穿得太少了得เป็นตัวขยายว่ากริยาการสวมเนี่ยสวมได้แบบยังไงก็คือสวมได้แบบใส่น้อยเกินไปนะคะ คุณสวมเสื้อผ้าน้อยเกินไปนะคะ อากาศหนาวแล้วนะคะอย่าสวมเสื้อผ้าน้อยเกินไปจะทำให้ไม่สบายใช่ไหมคะ You wear too little นะ โอเค แมทช์รูปภาพกับคำที่ให้มานะคะคำที่หนึ่งอ่านว่าชีจือชีจือหมายถึงคุณภรรยา นะคะยังจำสามีได้ไหมคะ สามีเรียกว่าจ้างฝูใช่ไหมคะจืออางจางจ้างฝูนะคะจ้างฝูคู่กันกับสามีคู่กับภรรยาชีจือนะคะ ต่อไปซุยเจียวอันนี้ไม่ต้องแปลแล้วนะคะฝังเจียนฝังเจียนก็แปลว่าห้อง เซี่ยแปลว่าลงใช่ไหมคะเซี่ยเฉีย เซี่ยเฉียหิมะลงก็คือหิมะตก เซี่ยเฉีย起床ตื่นนอนใช่ไหมคะ起床ตรงข้ามกับข้างบนซุยเจียวใช่ไหมคะนอนหลับ ฝังจือ ฝังจือหมายถึงบ้าน บ้านเป็นหลังแบบนี้นะคะถ้าฝังเจียนคือห้องเดียวนะคะฝังจือคือมาทั้งหลัง ตอนนี้เราทราบคำตอบแล้วใช่ไหมคะชีจือได้แก่ข้อ B ค่ะชีจือสุยเจียวสุยเจียว ดีนะคะฝังเจียน ฝังเจียน A ค่ะ下雪หิมะตก E 起床起床 F 房子房子จริงเหรอ起床ถูกตอนนี้ต้องเป็นข้อ C ใช่ไหมคะเขาเขียนพิมพ์ผิดเนาะเพราะนั้น起床ตรงนี้ก็เราก็ต้องเปลี่ยน C กับเขาด้วยอันนี้เป็นความผิดพลาดของหนังสือแล้วล่ะ นะอันนี้ควรจะเป็น C นะเราก็จะเป็น C ฝังจือตรงกับข้อ F นะคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะชีจือภรรยา 睡觉睡觉นอนหลับ 房间ห้องนะคะห้อง下雪下雪อีนะคะ起床ตื่นนอน แล้วก็房子บ้าน ทีนี้ข้อ2ค่ะ给下面的动词ให้เติมนะคะปินหยี่ก็คือเติมกรรมให้กับกริยาพวกนี้นะคะตัวอย่างเช่น学学คนนี้เป็น verb ใช่ไหมคะเป็นกริยาปินหยี่หรือกรรมของมันคือคำว่าฮั่นหยี่นะคะฮั่นหยี่学什么学汉语ใช่ไหมคะ เรียนภาษาจีน ในนี้มีทั้งหมด6คำนะคะชื่ออูโอชัวชัวพูดนะคะพูด เคอไอคายเปิด หรือขับนะ จุนเป้จุนเป้ เตรียมนะคะเตรียม ตู ตูอ่านหรือเรียนใช่ไหมคะอ่านหรือเรียน เจ้าเจ้าหา หาอะไรนะ学习学习การเรียนใช่ไหมคะการเรียนหรือเล่าเรียน ควรจะเติมกรรมอะไรให้มันดีคะ说什么好说อะไรดี学汉语说ก็เหมือนกัน说汉语ใช่ไหมคะ พูดก็พูดภาษาจีนเหมือนกัน说汉语ถ้าพูดภาษาไทยก็说泰语我说泰语นะ我会说泰语ใช่ไหมคะสมมุติเราไปเรียนเมืองจีน你会说什么语我会说汉语แล้วยัง会说泰语แล้วก็会说英语ภาษาอังกฤษ เก๋อีกหน่อย会说粤语นะพูดภาษาญี่ปุ่นได้ ใครอะไรดีคะ ใครเชอในนี้หมายถึงขับรถใช่ไหมคะใครเหมือนเปิดอะไรเอ่ย เปิดประตูใช่ไหมคะใครเหมือนเปิดประตู ใครเตี้ยนได้ไหมเปิดร้านใช่ไหมคะ ใครเตี้ยนใครตึงได้ไหมใครตึงเปิดไฟใครตึง ตึงแปลว่าไฟนะคะใครตึงเปิดไฟ ต่อไปจุนเป้อะไรดีบ้างจุนเป้เตรียมอะไรดีคะ เตรียมส่วนใหญ่เตรียมเดินทางเตรียมอาหาร จุนเป้เจ้าฟ่านใช่ไหมคะเตรียมอาหารเช้า จุนเป้อะไรดี 准备考试ได้ไหม เตรียมสอบใช่ไหมคะ准备考试นะเตรียมสอบ อันนี้考试读อ่านอะไรดีคะ อ่านหนังสือเรียกว่า读书读书อ่านภาษาจีนก็ได้ใช่ไหม读汉语读小说เอาซัวตัวนี้มาอยู่หลังเสี่ยว读小说ก็คืออ่านนิยายอันนี้นวนิยาย读小说นะคะ เจ้าอะไรดีคะ หางานใช่ไหมคะ หาคุณครูหางานเจ้าหาบ้านใช่ไหมหาห้องพัก สมมุติเราจะหางานเราก็พูดว่าเจ้ากง จั่ว เจ้ากงจั่วหางานอยู่นะ我在找工作นะฉันกำลังหางานอยู่หรือ我在找房房间หรือ房子กำลังหาห้องอยู่หรือเจ้าฝังจืหาบ้านใช่ไหมคะศัพท์ตัวเมื่อกี้เลย เจ้าฝังจื เจ้ากงจั่วเจ้าฝังเจียนเจ้าฝังจืนะ学习อะไรบ้างเรียน学习汉语ใช่ไหมคะเรียนภาษาจีนเหมือนกันกับเฉยเฉยๆกับ学习เหมือนกันนะ学习汉语学习汉语学习英语เรียนภาษาอังกฤษ学习课文一在教室教室ก็คือห้องเรียนนะ在教室คำศัพท์มีคำว่าเตอะ เตอะ ความหมายคืออะไรคะเขาบอกว่า use after a verb ใช้ตามหลังคำนาม and or an adjective หรือหลังคำคุณศัพท์ to introduce a complement of result or degree เพื่อเป็นการเสนอว่าสิ่งที่อยู่ข้างหลังมันเนี่ย มีผลอย่างไร อย่างเช่นเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ชวนที่แปลว่าสวมใส่ ชวนเต๋อนะสวมซะอย่างเป็นยังไง ให้เฉา เหรอนะสวมการสวมใส่เสื้อผ้าของคุณเนี่ยสวมได้อย่างไท่เฉาเหรอคือน้อยเกินไปนะคะแบบนี้เป็นต้นการใช้เตอะเดี๋ยวเราจะพูดรายละเอียดข้างหลัง มาดู课文一 dialogue A บอกว่า你每天早上几点起床？ 6点多。
你比我早起一个小时，我睡得也早。我每天晚上10点就睡觉，早睡早起身体好。 อันนี้เป็นคำพูดที่คนจีนนิยมใช้นะ A ค่ะ A บอก你每天ทุกวันคุณเนี่ย早上ตอนเช้า几点กี่โมง起床ตื่นนอนกี่โมงใช่ไหมคะ ตอนเช้าทุกวันเนี่ยคุณตื่นนอนกี่โมง B บอก六点多ใช่ไหมคะ六点多คำว่าตัวแปลว่ากว่ากว่า6โมงกว่ากว่าซึ่งไม่สามารถระบุได้ว่า6โมงเท่าไหร่กันแน่นะเลยใช้คำว่าตัวแทน六点多6โมงกว่ากว่าจ้ะ แล้วอ๋อ你比我早起เจ้าแปลว่าเร็ว นะตอนนี้ไม่ได้แปลว่าเช้าละเจ้าฉีก็คือตื่นเร็ว คุณ比我คุณกว่าฉัน比我什么比我早起ก็คือคุณตื่นเร็วกว่าฉันเท่าไหร่一个小时1ชั่วโมง คุณตื่นเร็วกว่าผมหรือคุณตื่นเร็วกว่าฉัน1ชั่วโมงนะคะคุณตื่นเร็ว กว่าฉัน1ชั่วโมง คุณบีเลยบอก我睡得也早睡得นอนเนี่ยฉันก็นอนเช้าเหมือนกันก็คือนอนเร็ว我每天晚上10点就睡觉每天晚上ก็คือทุกคืนทุกวันทุกตอนกลางคืน10点10โมงก็คือ4ทุ่มใช่ไหมคะ4ทุ่ม就睡觉4ทุ่มก็นอนแล้วนะเขาเลยพูดว่า早睡นอนเร็ว早起ตื่นเร็ว身体好สุขภาพดี ค่ะ早睡早起身体好นะ แล้วคนไทยพวกเราปกติไม่นิยม早睡早起กันใช่ไหมคะ ชอบนอนดึกๆแล้วก็ชอบตื่นสายๆเพราะอะไรเพราะเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่ 课文二在朋友家อยู่ที่บ้านเพื่อนนะคะคำว่า妻子ภรรยานะ A บอก再来点米饭吧你吃的太少了不少了今天吃得很好太谢谢你了你做饭做得怎么样不怎么样我妻子比我做得好นะแสดงว่า B เนี่ย เป็นผู้ชายนะคะเป็นผู้ชายแน่เลยนะ A เขาบอกว่าใจไหลใจแปลว่าอีกใช่ไหมคะไหลแปลว่ามาเพราะฉะนั้นใจไหลก็คือมาอีกเอามาอีกนะใจไหลเตี่ยนในที่นี้หมายความว่าเอาอีกหน่อยนะใจไหลเตี่ยนมีฟั่นปากก็คือเอาข้าวอีกหน่อยนะนะ ใจไหลเตี่ยนมีฟั่นปากนะบางทีเราเวลาเราไปสั่งของใช่ไหมเรียกเสี่ยวเอ้อนะเรียกพนักงาน服务员来一份米饭อะไรเงี้ยเอากับคำว่าเอาของเขาคือคำว่าไหลตัวนี้ค่ะแปลว่ามาใช่ไหมคะ ก็คือเอามาใจไหลก็คือเอาอีกนะคะเอาอีกหน่อยอันนั้นแปลว่าเอามาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยนะ เอาอีกหน่อยอะไรมีฟ่านปะนะก็คือเอาข้าวอีกหน่อยนะ你吃的นะ verb 吃ใช่ไหมคะตามด้วยคำว่าเตอะคุณกินเป็นยังไงให้เสาละ คุณกินน้อยเป็นละ B บอกว่าผู้เสาละโอ้ยไม่น้อยละครับ今天วันนี้吃得很好ใช่ไหมคะวันนี้กินได้ดีมากๆเลย กินอร่อยมากเลย很好太谢谢你了superlative กว่าคำว่า谢谢เฉยๆใช่ไหมคะ谢谢เฉยๆอันนี้คำว่าขอบคุณเธอมากๆเราไม่มี很谢谢你ใช่ไหมคะใช้คำว่า太谢谢你了ขอบคุณคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะขอบคุณเป็นอย่างมากเลย เอถามว่า你做饭做得怎么样นะ做饭คุณทำอาหารเนี่ยทำได้เป็นยังไงก็คือคุณทำอาหารเป็นยังไงบ้างถามถึงฝีมือนั่นแหละ B บอก不怎么样ก็คือไม่ค่อยเท่าไหร่นะ我妻子比我做得好นะคะ做ตามด้วยคำว่า得比我กว่าฉันใช่ไหมคะภรรยาของผมทำได้ดีกว่านะคะทำได้อร่อยกว่าประมาณนี้ มาดูเทค3ค่ะ课文3在家门口นะเหมือนประตูโขก็คือปากเหมือนโขคือหน้าประตู ใจจ้าเหมือนโขอยู่ที่หน้าประตูบ้านคำศัพท์คำที่3อ่านว่าเฉ เฉ หิมะนะคะ คำที่4เลออิงหลิงหมายถึงศูนย์ เตออูตูตู้นะตู้ก็คือองศาใช่ไหมคะองศา อันนี้ศูนย์อันนี้หิมะ ต่อไปคำที่6ค่ะชื่ออูวันชวนนะคะชวนก็คือสวมนะสวมหรือใส่ นะ คำที่7อ่านว่าจิ้นนะจิ้นแปลว่าเข้า enter ใช่ไหมคะ to come in come in เข้ามานะ A บอก下雪了今天真冷有零下10度吧是啊你穿得太少了我们进房间吧好吧 A บอก下雪了หิมะตกแล้วนะคะหิมะตกแล้ว今天真冷ใช่ไหมคะวันนี้หนาวจริงๆเจินแปลว่าหนาวอุ้ยวันนี้หนาวจริงๆนะ B บอกโยมีหลิงคือศูนย์เพราะฉะนั้นหลิงเซี่ยคือต่ำกว่าศูนย์นะคะหลิงเซี่ยคือล่างศูนย์ถูกไหมคะหลิงเซี่ย10度ก็คือลบ10องศานะคะ有零下10度吧มีลบ10องศาเลยสินะมันมีปะนะ是啊ใช่ค่ะ你穿得太少了คุณสวมเสื้อผ้าน้อยเกินไปนะ我们进房间吧พวกเราจิ้นก็คือเข้าไปไหนคะเข้าไปในห้องกันละกันจิ้นฝังเจียนคือเข้าไปในห้องดีกว่า นะ我们进房间吧นะ B บอก好吧好吧ก็คือโอเคนะ ดูเท็กซี่ค่ะ课文四在家里ที่บ้าน คำที่8弟弟弟弟น้องชาย มาอีกหนึ่งจิ้นค่ะตัวนี้เป็นระยะทางนะคะจิ้นแปลว่าใกล้ หรือใกล้ๆเมื่อกี้เราเรียนอีกจิ้นหนึ่งตรงนี้ลักษณะตัวนี้คือตัวจริงก็คือบ่อน้ำ นะในอดีตเวลาคนจีนเขาขุดดินทำบ่อน้ำใช่ไหมคะขุดบ่อเนี่ย มันก็จะเป็นราบๆอย่างนี้ยังไม่ได้มีการก่ออะไรขึ้นไปข้างบน เขาจะเอาไม้พาดไว้ข้างบนนี้ พาดไว้เพื่อกันไม่ให้คนตกลงไป หรือบางทีจูงวัวไปเลี้ยงในทุ่งแล้วก็ตรงนี้มีบ่อนะเขาจะเห็นไม้พาดไว้อย่างนี้นะคะตัวหนังสือตัวนี้มันก็เลยมาเป็นแบบนี้ค่ะอ่านว่าจริง จริงตัวเดียวแปลว่าบ่อ นะ ใช่บ่อน้ำทีนี้ตัวเมื่อกี้ที่เราเจอเขาบอกว่าข้างนอกอากาศหนาวมากให้จิ้นใช่ไหมคะจิ้นฝังเจียนป่าใช้ตัวนี้นะตกลงไปในบ่อได้ใช่ไหมคะจิ้นตัวนี้แปลว่าตกไม่ใช่แปลว่าตกแปลว่าเข้านะคะ เข้าก็สังเกตว่ามันมีบ่อน้ำอยู่นะ แต่ตัวนี้ฝั่งข้างหลังเขาเป็นตัวจินที่เป็น น้ำหนักที่ชั่งของขายของเมื่อวานใช่ไหมคะผิงกัวอี้จินจำได้ไหมคะ ที่แปลว่าครึ่งกิโล ใช่แต่อันนี้เอาตัวหนังสือฝั่งนี้เราซื้อเรียกมันว่าเป็นฝั่งหัวเรือค่ะนี่มีหัวเรือข้างในมีการโดยสารเกิดขึ้นเพราะนั้นเกี่ยวข้องกับระยะทางทั้งหมดนะจิ้นนะมีค่าเป็นอันนี้เป็นช่างใช่ไหมคะ ใกล้เลยนะใกล้ๆมาดูบทสนทนา A 你在忙什么呢我弟弟让我帮他找个房子，现在他家离公司有点远，住得远真的很累。是啊，他也希望能住得近一点儿。มีศัพท์ใหม่ที่เราเรียนแบบไม่ได้เน้นย้ำอยู่หลายตัวในนี้อ่านว่าหมัง ยุ่งใช่ไหมคะยุ่ง ย่างแปลว่าให้นะคะปังแปลว่าช่วย ฝังจือบ้าน เซียนจ้ายตอนนี้ หลีห่างกงซือบริษัท เหยียนไกล เลยเหนื่อย ซีว่างหวัง หนึ่งสามารถ จู้อาศัยหรืออยู่ เอาละเราจะเริ่มแปลกันทีละ คน A บอกว่าหนีใจหมังใจเป็นกิริยากำลังกระทำอยู่หนีใจหมัง什么呢คุณกำลังยุ่งอะไรอยู่นะใช่ไหมคะคุณยุ่งอะไรอยู่นะ คุณกำลังยุ่งอะไรอยู่ ช่วงนี้ยุ่งอะไรอยู่หรือช่วงนี้ทำอะไรอยู่นะ เขาบอก <coughs> 我弟弟น้องชายของฉัน让我ให้ฉันปังทาช่วยเขา เจ้าเก้อก็คือเจ้าอีเก้อนั่นแหละตรงนี้ไม่ได้ใส่เลขหนึ่งไว้นะเจ้าอีเก้อเจ้าก็ฝังจือก็คือหาบ้านสักหลังนึง เซียนจ้ายตอนนี้เนี่ยทาเจียบ้านเขาหลีกงซือห่างจากบริษัท有点远มันไกลไปสักนิด有点远ไกลไปสักหน่อยนะ เอเลยบอกจู้เตอเหวียนเป็นไงคะอาศัยอยู่ไกล真的很累เหนื่อยจริงๆเหนื่อยมากๆจริงๆเวลาพักอยู่ไกลๆ是啊ใช่เลย他也希望เขาก็หวังว่า能住得近一点จะสามารถหาอยู่ที่มันใกล้กว่าหน่อยนะคะอยู่ใกล้กว่าหน่อยหนึ่ง อยากอยู่ใกล้ๆหน่อยหนึ่ง โอเคค่ะ